กรรมตามทันแล้วครับพี่น้อง ล่าสุดเกาหลีใต้เขาเอาจริงแล้วครับ หลังจากที่นักศึกษาของเขาถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาทรมานจนเสียชีวิตอย่างโหดเหี้ยม รัฐบาลเกาหลีใต้เดือดจัด ไม่หยุดแค่เรียกทูตกัมพูชาเข้าพบ แต่ขู่จะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด ที่อาจหมายถึงการส่งตำรวจของตัวเองเข้าไปลุยถึงถิ่น นี่คือความอัปยศระดับชาติที่ตระกูลฮุนต้องเจอ และมันคือผลพวงโดยตรง จากการที่พวกเขาเลือกที่จะมาเป็นศัตรูกับประเทศไทยเราครับ เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ถ้าคุณรักอสังหา เราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติเป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุ่ง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องที่พี่น้องชาวไทยหลายคนคับแค้นใจกันมานานครับ กับละครบทเดิมๆของเพื่อนบ้านเรา ที่ล่าสุดดันแสดงพลาดจนคนดูทั้งโลกจับได้คาหนังคาเขาเลยครับ พี่น้องครับ จากตอนที่แล้วที่เราคุยกันว่าเกาหลีใต้เขาแค่เรียกทูตไปคุย ตอนนี้เรื่องมันไปไกลกว่านั้นเยอะแล้วครับ มันไม่ใช่แค่การแสดงความไม่พอใจทางการทูต แต่มันกำลังจะลามไปถึงขั้นที่เกาหลี อาจจะส่งตำรวจของตัวเองเข้าไปลุยในพนมเปญแล้วครับ พี่น้องลองนึกภาพตามนะครับ มันน่าอัปยศอดสูขนาดไหน ที่ประเทศหนึ่งมันล้มเหลวและไร้ศักดิ์ศรี จนชาติอื่นไม่ไว้ใจ ต้องส่งตำรวจเข้ามาจัดการความปลอดภัย ให้พลเมืองตัวเองในบ้านของเขา นี่คือความ
เฉาโช
ระดับโลกที่ตระกูลฮุนกำลังเผชิญอยู่ครับ และมันคือสิ่งที่ประเทศไทยเราพยายามบอกกับชาวโลกมาตลอด พี่น้องครับ ผลของการกระทำมันย้อนกลับมารุนแรงเหลือเกิน และครั้งนี้มันมาในรูปแบบของมวยยกชุด ที่ทำให้ระบอบหุ่นโดนถลุงจนเมาหมัดอยู่มุมเวที และคู่ชกที่ปล่อยหมัดชุดนี้ก็คือ ประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอย่างเกาหลีใต้ครับ ยกที่ 1 หมัดแย็บเปิดแผล โศกนาฏกรรมที่จุดไฟแค้น เรื่องนี้มันแดงขึ้นมาเพราะโศกนาฏกรรมที่น่าสลดใจของนักศึกษาชาวเกาหลีใต้วัย 22 ปี ที่ชื่อว่าพักมินโฮ น้องคนนี้ถูกหลอกให้ไปทำงานที่กัมพูชา แต่สุดท้ายกลับถูกลักพาตัวไปขังไว้ที่นิคมสแกมเมอร์ ถูกบังคับให้ทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และเมื่อขัดขืนก็ถูกทรมานอย่างทารุณจนเสียชีวิตครับ พี่น้องฟังไม่ผิดนะครับ ในใบมรณบัตรระบุสาเหตุการตายว่า ภาวะหัวใจหยุดเต้นจากการถูกทรมาน และความเจ็บปวดอย่างรุนแรง แถมแก๊งอาชญากรยังโทรไปเรียกค่าไถ่จากครอบครัวของเขาอีก 50 ล้านวอน หรือประมาณล้านกว่าบาทไทย เหตุการณ์นี้มันสร้างความโกรธแค้นให้กับคนเกาหลีใต้ทั้งประเทศครับ และรัฐบาลของเขาก็ไม่ปล่อยผ่าน นี่คือจุดที่เกมมันเปลี่ยนครับพี่น้อง รัฐมนตรีต่างประเทศของเกาหลีใต้ ปล่อยหมัดแย็บเปิดแผลออกมา ด้วยการทำในสิ่งที่แทบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนั่นคือ การเรียกทูตกัมพูชาเข้าพบเป็นส่วนตัว พี่น้องครับ ในวงการทูตนี่คือการประท้วงที่รุนแรงและเป็นการตบหน้าฉาดใหญ่เลยนะครับ มันคือการเรียกมาตบโต๊ะแล้วยื่นคำขาดว่า ต้องมีการดำเนินการที่รวดเร็ว และเป็นรูปธรรม เพื่อกำจัดแก๊งออนไลน์สแกม พร้อมกันนั้นเกาหลีใต้ยังยกระดับคำเตือนการเดินทางสู่กรุงพนมเปญทันที ยกที่ 2 ฮุกซ้ายเข้าปลายคาง และมาตรการเพิ่มเติมหากจำเป็น พอโดนแย็บไปแล้วยังทำมึนเกาหลีใต้เลยปล่อยฮุกซ้ายตามทันทีครับ ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ อีแจมยง สั่งการให้ใช้มาตรการทางการทูตอย่างเต็มที่ และทิ้งท้ายด้วยประโยคสุดอันตรายว่า พร้อมที่จะใช้มาตรการเพิ่มเติมหากจำเป็น พี่น้องครับคำพูดปลายเปิดที่น่าขนลุกนี้ มันถูกขยายความโดย
สมาชิกสภาท่านหนึ่ง
ที่บอกต้องโต้งเลยว่า แทนที่จะพึ่งพาช่องทางการทูต เกาหลีใต้ควรส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ และพยายามให้ความร่วมมือกับอินเตอร์โปล โอ้โห นี่คือการไม่ไว้หน้ารัฐบาลฮุนเซนอย่างสิ้นเชิงครับ มันคือการประกาศให้โลกรู้ว่า เราไม่เชื่อใจให้ตำรวจของคุณจัดการอีกต่อไปแล้ว เราจะส่งคนของเราเข้าไปลุยเอง ซึ่งแน่นอนครับว่ารัฐบาลกัมพูชาก็ร้อนรน รีบจัดฉากส่งตำรวจไปจับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทันทีแหม่เก่งจังเลยนะครับ จับได้ทันทีทันควัน หรือว่าจริง ๆ ก็รู้แหล่งอยู่แล้ว แต่แค่ไม่เคยคิดจะจับกันแน่
ยกที่ 3 เสียงโห่จากคนดูรอบสนาม เมื่อทุกคนตาสว่าง หมัดของเกาหลีใต้ไม่ใช่หมัดเดียวที่ปล่อยออกมาครับพี่น้อง แต่มันเป็นเหมือนเสียงระฆังที่ทำให้คนดูทั้งโลกหันมามอง แล้วก็พบว่า โอ้โห ที่นี้มันไม่ใช่แค่ประเทศยากจน แต่มันคือศูนย์กลางอาชญากรรมระดับโลก องค์การนิรโทษกรรมสากล Amnesty International ออกรายงานฉบับประวัติศาสตร์ที่ชื่อว่า ฉันเคยเป็นทรัพย์สินของคนอื่น แฉว่าในกัมพูชามีนิคมสแกมเมอร์แบบนี้อยู่อย่างน้อย 53 แห่ง ผู้รอดชีวิตเล่าว่าพวกเขาถูกขังอยู่ในฝันร้ายที่มีชีวิต ถูกซื้อขายราวกับสิ่งของ ถูกทุบตี ช็อตด้วยไฟฟ้า และที่สำคัญที่สุด รายงานฉบับนี้ชี้เปรี้ยงเลยว่า รัฐบาลกัมพูชาน่ะมีส่วนรู้เห็นเป็นใจ และเพิกเฉยโดยเจตนาต่อการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้น สหรัฐอเมริกาก็ออกมาตรการคว่ำบาตรเจ้าสัวและบุคคลระดับสูงในกัมพูชา ที่มีความเชื่อมโยงโดยตรงกับตระกูลฮุน โทษฐานมีส่วนพัวพันกับเครือข่ายค้ามนุษย์เหล่านี้ ประเทศอื่น ๆ ในเอเชีย ทั้งมาเลเซีย ไต้หวัน อินโดนีเซีย เวียดนาม ต่างก็ต้องวิ่งวุ่นเข้าช่วยเหลือพลเมืองของตัวเองที่ถูกหลอกไปเป็นทาสในกัมพูชา นับร้อยนับพันคน ตอนนี้ภาพมันชัดแล้วครับพี่น้อง กัมพูชาในสายตาชาวโลก ไม่ใช่รัฐที่น่าสงสารอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นรัฐนอกคอก หรือ Pariah State ที่นานาชาติรังเกียจไปแล้วเรียบร้อย ยกที่ 4 กรรมการจับแพ้ฟาวล์เพราะหาเรื่องผิดคน และพี่น้องสงสัยไหมครับว่าอะไรที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดนี้ มันถูกเปิดโปงออกมาสู่สายตาชาวโลกได้อย่างรวดเร็วและรุนแรงขนาดนี้ คำตอบที่น่าขันที่สุดก็คือ ความผิดพลาดของระบอบคุณเอง ที่เลือกจะมาหาเรื่องประเทศไทยเราเนี่ยแหละครับ พวกเขาอยากให้โลกหันมามอง แต่สิ่งที่โลกเห็นไม่ใช่ประเทศไทยที่เป็นผู้รุกราน แต่เป็นระบอบการปกครองที่เน่าเฟะจากภายในของกัมพูชาเอง พี่น้องครับ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเกาหลีใต้นั้นแน่นแฟ้นมาอย่างยาวนานนะครับ คนเกาหลีเขายังจำบุญคุณที่ทหารไทยเราส่งกำลังไปช่วยในสงครามเกาหลีได้เป็นอย่างดี มันตรงกันข้ามกับพฤติกรรมของรัฐบาลกัมพูชาที่กำลังเนรคุณประเทศไทยเราอยู่ตอนนี้ และในช่วงที่เกิดการปะทะกันที่ชายแดน ชาวเน็ตเกาหลีมากมายก็ออกมาแสดงความชื่นชมกองทัพไทย และภูมิใจที่อาวุธยุทโธปกรณ์จากเกาหลีใต้ ได้ถูกนำมาใช้ปกป้องอธิปไตยของเรา การที่พลเมืองของเขาต้องมาจบชีวิตลงอย่างน่าสลดในดินแดนที่ปกครองโดยระบอบอันธพาลแบบนี้ มันจึงเป็นสิ่งที่เกาหลีใต้ยอมรับไม่ได้ และการเอาจริงของเกาหลีใต้ครั้งนี้ก็เหมือนเป็นการช่วยประเทศไทยเราเช็คบิลไปในตัวด้วย
พี่น้องลองนึกภาพอนาคตที่น่าสยดสยองของกัมพูชาดูสิครับ ที่ผ่านมาอาจจะมีแค่ทหารไทยที่ต้องคอยรับมือกับพวกเขาที่ชายแดน แต่หลังจากนี้มันอาจจะไม่ใช่แค่ไทยหรอกครับ มันอาจจะมีตำรวจเกาหลีใต้ มีเจ้าหน้าที่ FBI จากอเมริกา มีหน่วยสืบสวนจากมาเลเซีย ไต้หวัน ทยอยส่งคนเข้ามาในพนมเปญเพื่อตามล่าอาชญากร และปกป้องพลเมืองของตัวเอง มันคือความน่าละอายและไร้ศักดิ์ศรีขั้นสูงสุดของรัฐบาลประเทศหนึ่ง ที่ไม่สามารถแม้แต่จะรักษาความปลอดภัยในบ้านของตัวเองได้ จนคนอื่นต้องส่งคนเข้ามาจัดการแทน นี่คือหายนะระดับสิ้นชาติที่กำลังจะเกิดขึ้นกับระบอบคุณครับ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นเลยครับพี่น้องว่ายุทธวิธีปั้นน้ำเป็นตัวแสดงละครตบตาชาวโลก มันใช้ไม่ได้ผลในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันถึงกันหมด และมีพยานที่เป็นกลางมาพิสูจน์ความจริง เวรกรรมที่พวกเขาเคยก่อไว้กับไทย บัดนี้มันได้ย้อนกลับมาสนองพวกเขาเองอย่างรุนแรง แต่เป็นการสนองกลับจากประชาคมโลกที่เริ่มเอื่ออารากับพฤติกรรมของพวกเขา ความเห็นใจที่เคยได้รับกำลังจะกลายร่างเป็นบทลงโทษ และครั้งนี้ทางโลกได้นั่งชมอยู่แถวหน้า และเริ่มเข้าใจแล้วว่าตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ประเทศไทยเราต้องอดทนกับเพื่อนบ้านแบบนี้มาได้อย่างไร โดยสรุปนะครับพี่น้องวงล้อมระหว่างประเทศกำลังบีบเข้ามาทุกขณะครับฟางเส้นสุดท้ายคือโศกนาฏกรรมของนักศึกษาชาวเกาหลีใต้ที่ถูกทรมานจนเสียชีวิตในนิคมสแกมเมอร์ของกัมพูชาทำให้รัฐบาลเกาหลีใต้ทนไม่ไหวต้องเรียกทูตกัมพูชาเข้าพบเพื่อประท้วงอย่างรุนแรง องค์กรระดับโลกอย่าง Amnesty International ก็ออกมาแฉว่ากัมพูชามีศูนย์กลางค้ามนุษย์แบบนี้อยู่อย่างน้อย 53 แห่ง และรัฐบาลก็มีส่วนรู้เห็นเป็นใจ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือการที่โลกตาสว่างในครั้งนี้ มันเป็นผลโดยตรงมาจากการที่กัมพูชาเลือกที่จะหาเรื่องประเทศไทยเราเองครับ การยั่วยุที่ชายแดนทำให้ประชาคมโลกหันมาสนใจ และเมื่อพวกเขาเริ่มขุดคุ้ย ก็ได้พบกับความจริงอันโสมมที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังระบอบฮุน ตอนนี้สถานะของกัมพูชาได้เปลี่ยนจากเหยื่อที่น่าสงสาร กลายเป็นรัฐนอกคอกที่ทั่วโลกรังเกียจ และความเห็นใจที่เคยได้รับกำลังจะแปลเปลี่ยนเป็นบทลงโทษในไม่ช้านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ Line @KimPropertyLife ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมินแล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่า ก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ @kimpropertylife นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ